สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone two Hand Channel นะครับผมวันนี้มีสินค้ามานำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว iPad Pro นะครับ สิบสองจุดเก้า นะครับ โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะครับ โอเค มาดูตัวเครื่องกันเลยนะครับ มันเริ่มมาจากรอบๆเครื่องกันก่อนดีกว่านะครับ นี่นะครับ สภาพเครื่องสวยมากนะครับ แทบไม่มีรอยเลยนะครับ อืม อาจจะมีอ่านิดนึงนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ เป็นรอยการใช้งานเนาะ ไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับ ไม่ได้ตกไม่ได้หล่นอะไรทั้งสิ้นนะครับ นี่นะฮะ ประมาณนี้เลย สภาพคือสวยๆเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ สวยๆเลยนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ชึบ ประมาณนี้เลย ตัวนี้ติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ฮะติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วนะครับโอเค ทัชสกรีนหน้าจอก็เลื่อนๆกันแบบนี้เลยนะครับ จอใหญ่ๆสะใจเลยนะครับ ดูหนังฟังเพลงกันสนุกสนานเลยทีเดียวเชียวนะครับ โอเค มาดูตัวเครื่องกันนะครับ เป็น iPad Pro นะครับ สิบสองจุดเก้า นิ้ว เป็นตัว Gen สาม นะครับ เป็นเครื่องไทยนะครับ ความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใส่ซิมได้นะครับ ตัวใส่ซิมได้ก็จะเป็นตรงนี้เนาะ นี่นะฮะ ประมาณนี้นะครับ จอภาพนะครับ ปรับแสงลดแสงได้ปกติเลยนะครับ นี่นะฮะ ทูโทนนะครับ ทำงานได้ปกติเช่นเดียวกันนะครับ เครื่องไม่เคยแกะเคยซ่อมนะครับ โอเค เดี๋ยวมา test กันที่ระบบเสียงนะครับ นี่นะฮะ โอ้ว้าว ระบบเสียงดังสะใจมากเลยนะครับ เนี่ยประมาณนี้เลยนะฮะ โอเค ต่อไปก็จะมา test กันที่ระบบกล้องนะครับ มาฮะ โอ้โห ใหญ่มาก <laughs> ใหญ่จนเข้าเฟรมไม่พอ เนี่ย zoom in zoom out ได้ปกตินะครับ นี่นะครับ โฟกัสแสงได้ปกติเช่นเดียวกันนะครับ นี่นะฮะ ได้ปกติเลยนะครับ มาสักหนึ่งรูปนะครับ เนี่ยรูปที่ถ่ายได้เมื่อสักครู่นะครับ นี่ฮะ ใหญ่บิ๊กเบิ้มสะใจมากเลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นกล้องหน้าหรือกล้องเซลฟี่นั่นเองนะครับ นี่นะฮะ ชึบ อ่า นี่นะฮะ รูปที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ฮะ ใหญ่ๆสะใจเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เรียกว่าทำงานได้ทุกฟังก์ชันเลยเนาะ โอเคนะครับ อุปกรณ์ที่มีมาให้นะครับ เรียกว่ามาครบกล่องเลยนะครับ มีแม้กระทั่งใบเสร็จนะครับ นี่นะฮะ มีใบเสร็จด้วยนะครับ นี่นะ ขออนุญาตนะครับ เนี่ย ใบส่งใบเสร็จอยู่ครบหมดนะครับ นี่นะครับ เนี่ย ใบเสร็จทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ นี่นะฮะ รวมถึงเนี่ยครับ หัวชาร์จสายชาร์จทุกอย่างครบหมดนะครับ นี่ครับคู่มือครับ มีหมดนะครับ ก็ถ้าได้สนใจนะครับ ก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับสเปคเครื่องแล้วก็ราคานะครับ จะแจ้งอีกทีที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ